สวัสดีครับ ช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็มาแกะกล่องกันต่อเลยนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีช่องทางการติดต่อให้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่สอบถามกัน สอบถามกันบ่อยว่าติดต่อทางไหน ติดต่อทางไหน ก็ถ้ารับชม <coughs> ทางช่อง YouTube ก็ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ <coughs> ก็ เหรียญส่งมาจาก พระนครศรีอยุธยา นี่นะครับ พระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวหาที่แกะก่อนนะครับ ตัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีเหรียญแบบที่รับซื้อก็ส่งรูปมาดูก่อนนะครับ ส่งรูปมาดูก่อนว่า ได้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตกลงราคาโอเคนะครับ พอใจที่จะขายผมก็จะให้ส่งเหรียญมา อ่าอันนี้ อันนี้กันกระแทกเฉยๆนะครับ อ๋อมีถุงมือมาให้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าแถมถุงมือมาให้ผมด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ <laughs> ขอขอบคุณนะครับ อ่ามีถุงมือมาด้วยนะครับ สงสัยใส่ไว้ให้ส่งมาให้ผมใส่ใส่จับเหรียญแน่เลยนะครับ ก็อ่าไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ จากอยุธยาก็ขอขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีถุงมือแถมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับ ก็พยายามทำคลิปสั้นๆนะครับ หลายๆท่านจะได้แบบดูคลิปกันจนจบ มีจดหมายนะครับ เดี๋ยว อ่า โอเคนะครับ มีรายการเหรียญ มีเหรียญห้าปีสี่หก มีเหรียญสิบ มีอ่าเดี๋ยวดูเหรียญจริงเลยดีกว่านะครับ อ๋อ มีเลขที่บัญชีนะครับ ด้านในเดี๋ยว ไม่รู้ว่าออกออกออกคลิปไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปสแกนแล้วกันนะครับ อ๋อ นี่เป็นเหรียญ เหรียญสิบบาทนะครับ อ่า นี่นะครับ แกะมาก็เจอเลยนะครับ <coughs> เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ อันนี้คือเหรียญที่พบเจอบ่อยนะครับ ก็ผมก็รับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้บล็อกธรรมดานะครับ อ่า ด้านหน้ามีรอยนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ใส่ จะใส่ถุงมือก็เดี๋ยวไม่ถนัดนะครับ นี่ เอเปก นะครับ เอเปก สภาพผ่านการใช้งานแล้วก็มีกงสุล นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวแกะเร็วๆนะครับ จะพยายามทำคลิปไม่เกินห้านาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญวาระธรรมดา นี่นะครับ เป็นเหรียญวาระธรรมดาราคาไม่สูงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ หรือว่าเป็นเหรียญ Error แบบนั้นอาจจะราคาสูง อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญวาระ ธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวดูผ่านๆแล้วกันนะครับ หลักๆเลยที่ราคาสูงๆก็น่าจะเป็นเหรียญห้าปีสี่หกนะครับ อันนี้เหรียญแปลกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแปลกจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้พี่เขาส่งมาให้ดูนะครับ บอกว่าเป็นเหรียญแปลก อ่า ดูนะครับ ปีสามแปดนะครับ ไม่แปลกนะครับ อันนี้ไม่แปลกนะครับ อาจจะมีขอบตรงนี้นะครับ แต่ก็คือถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ อันนี้ อันนี้เหรียญปกตินะครับ อ่า อันนี้เหรียญชำรุดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ อันนี้คือพี่เขาส่งมาให้ดูนะครับ อันนี้เหรียญปกตินะครับ ไม่ใช่เหรียญแปลกนะครับ ไม่ซ้ำหกแบบ อ่า อันนี้ก็เป็นเหรียญวาระนะครับ เดี๋ยวดูผ่านๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อย ค่อยไปเช็ค ไปเช็คราคาให้นะครับ เหรียญวาระธรรมดานะครับ ผมจะซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละสิบสองบาทนะครับ ไม่ ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ เนี่ยเหมือนแบบเนี้ยผมซื้อไม่เกินสิบสองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีแหล่งจำหน่ายได้ราคาสูงๆก็ ก็ส่งไปขายที่ได้ราคาแล้วกันนะครับ คือ คือ คือผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหลักๆมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญวาระนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวแกะให้ดูเร็วๆเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็วาระธรรมดานะครับ วาระธรรมดา ที่หลักๆเมื่อกี้ที่ส่งมาก็มีเหรียญห้าปีสี่หกนะครับ อ่า นี่ก็วาระธรรมดานะครับ เหรียญแบบนี้หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ บางคนบางท่านมีเหรียญสองเหรียญจะไม่คุ้มนะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้จะคุ้มนะครับ ถ้าเป็นสิบบาทครุฑแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แต่เหรียญนี้มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ อ๋อ เป็นเหรียญเหมือนเหรียญต่อโค้ดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้สิบบาทครุฑนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละร้อย อ่า ครุฑกับเอเปกจะราคาดีที่สุดนะครับ จะราคาดีกว่าเหรียญแบบ แบบ แบบธรรมดา โอเคนะครับ อันนี้ก็มีวาระธรรมดา แล้วก็มีพระพิฆเนศนะครับ อ่า ยังไม่หมดเลยนะครับ <laughs> อันนี้เหรียญครุฑ ครุฑสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมพยายามแกะดูให้หมดนะครับ ตอนแรกผมนึกว่า อ่า ไม่ได้แพ็คมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปีสองบาท ปีห้าศูนย์ อันนี้เหรียญละ เหรียญละห้าบาทนะครับ สองบาทปีห้าศูนย์ ปีสี่แปด สี่เก้า ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญวาระอีกนะครับ พลังแผ่นดิน อ่า นี่เป็นวาระธรรมดานะครับ ปกติวาระนี้ผมไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าผลิตออกมาเยอะนะครับ อันนี้เป็นวาระที่ผลิตออกมาเยอะนะครับ อ่า ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่า อันนี้ก็วาระธรรมดานะครับ ยังพบเจออยู่นะครับเหรียญแบบนี้เจอก็เก็บไว้ได้เนี่ยวาระนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับเพราะว่า อ่าผมจะมีอยู่สี่วาระที่ไม่ได้รับนะครับมีมีอันนี้หนึ่ง สองแล้วก็มีกาญจนาภิเษกแล้วก็มีมีเฉลิมครบรอบของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งวาระนะครับสี่แบบที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยแจ้งราคาไปแล้วกันนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยกาญจนา กาญจนานะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับ อ๋อ อันนี้ก็ปกตินะครับ เนี่ยปีกาญจนานี่ก็ปกตินะครับ ไม่ใช่พระเศียรกลับนี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวสั้นๆนะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกพบเจอบ่อยเหรียญละสี่ร้อยนะครับแต่ว่าเหรียญลักษณะแบบนี้คือเหรียญชำรุดนะครับใครชอบจะเก็บก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครจะเก็บสะสมแต่ว่าแบบนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญที่ส่งมาขายจากพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็สั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ